วันนี้เปลี่ยนแผนหน่อยครับวันนี้พานเก่งกับพานโจมาเอาฮวก
โอ้ย
วิธีเอาฮวกนะครับ
ก็เขาว่าเขาข่อย
แกง
เออออกไปแล้ว
นั่นนั่นนั่นน่ะตัวนึงนะนี่นี่ตรงกลางเนี่ยเออ ตอนตอนมันเข้าฝั่งแกง นั่นนั่นนั่น โยนไอ้นี่ขึ้นมาให้ผมหน่อย
เนี่ย
ไอ้ที่ตักพรวนดิน แก้ว อันนี้เปลี่ยนแผนนะ นายพรานเปลี่ยนแผน หากินกบน้อย <laughs> หวก
โอ้ยโจวิ่งนี่นะเจ้าว่าอีหยังแน่นี่ โอ้ยโจเจ้าว่าอีหยังแน่นี่โจ
นี่แต่โตมันนั่นวะ
เจ้าว่าอีหยังแน่นี่ ปลามันกัน
เบาๆเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันคุณนะโจออกไปแล้วนะโจเอารอบนอกก่อน ทำหน้ามันเป็นไอ้นี่นะเก่งทำหน้ามันเป็นเหลี่ยมนะ
นี่ก็เขาอยู่
เราค่อยดัดเอา นู่นนะนู่นนะ
เดี๋ยวมันแตกของพี่เลยโจโจถอยออกมา
ไปแย่หลังมันเนี่ย
โจถอยออกมา
ต้องต้องหันหน้าเดินขึ้นมา ดูครับ
ต้องปล่อยมันอ่อนวะ
หาอยู่หากินครับอีสานครับ
เอาขามเขาดีกว่า
เขาว่าป่ะนี่ อ่อน
มีเยอะมีเยอะ มีเป็นฝูงเลยครับ เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตัวนะ ว่าฮวกเกาหลีใหญ่แค่ไหนนะ ตรงนั้นพานเก่งนะคุณ
ไล่ตัวติ
เห็นข้างหลังนี่เป็นพานโจ
หาไล่ตัว
ฮะ นู่นนู่นพี่โจ
มันนี่ก็ไล่
โอ้ นั่นเบิดเลยหันไป ดูกันยาวๆนะพี่น้อง ใจเย็นมากพานเก่งใจเย็นมากวันนี้ <laughs> นิ่งกิ๊กเลย สงสัย พี่โจได้ไปงัดมาจากห้อง <laughs> ยังไม่ตื่น กินเยอะไปหน่อยเพิ่มน้ำหนัก
นี่ยัง
<laughs> สิบ
ไล่ตัวติ
ครับ สิบวันรู้สึกว่า หมูกระทะทั้งสิบวันดูแล้ว <laughs> เนื้อย่างทั้งสิบวัน แต่ช่วงทำงานบอกผมกินมาม่านะพี่เขาบอก <laughs> พอวันเสาร์อาทิตย์มาหมูกระทะสองชุดเหมือนเดิมครับ นะ แก น่ะในบ่อน่ะเห็นไหม
เห็นสองตัว
<laughs> เออโจไป ตึกทำตื่น
นี่ตกอยู่เป็นเรื่อง
พลาดแล้วพี่โจเอาขวด นิดเดียวมาน่ะ ตัวมันใหญ่กว่าขวดอีกอะ ตัวมันใหญ่กว่าปากขวดแข็งนะ นู่นนู่นนู่น ตรงเศษผ้านะ
ปลายังวะปลาโดน้อย
เอารถ
ปลาโดน้อยปล่อยมันไง
เฮ้ยป๋าป๋าปล่อยดีกว่าไอ้เหยียบหัวแล้วนะพี่โจเออนะ
ไอ้ตัวใส่เนี่ย ตัวใส่เนี่ยมันหนักแล้ว ผมดูแล้วผมพ่อกินเหรอท่านเนี่ย
พอไป
ฮะ
มาจับมาใส่
เอาเอามีดเนาะปาดปากขวดได้เลย
นี่ คนบ้านไปแล้ว
อ๋อ มานั่งลงนั่งลงใต้สะพานคนไทยบ่เห็น นี่เราเขานั่งจอดเขาอยู่นี่มันมาเรื่อยๆเขาก็จับเอา
นี่แหละไม่ต้องไปไล่มัน
เอามาเปิดมา
จับก่อน
ดูกันยาวๆก่อนครับพี่น้อง น่าจะยาวอยู่เพราะว่า นู่นไล่จากนี้นู่นไปถึง น้ำไหลลง
ปลาบดุกหน่อย
ดูตัวหน่อยพี่เก่ง พานเก่งดูตัวหน่อยครับ โชว์หน่อย นู่นนะใหญ่กว่าโป้มืออีกครับพี่น้องครับ คนนี้ คนนี้พานเก่งนะ คนนี้
เอาความเจ้าอยู่เรื่องสะพาน
พานโจ
อยู่ไกล
สายล่า สายล่าหวก <laughs> เต็มแน่พี่โจผมว่า
โอ้ยจริงๆอ่ะ บอกนี่
ปล่อยปล่อยต้อนไปเด้อ
พานเก่ง
ปล่อยไปไว้เดี๋ยวมันลังมาเขาออกว่าท่านมันไปน้ำเดือดมัน
พานเก่งบอกว่าคอยตอนไปเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวมันลังมาเอาบ่ทันเด้อซั่น <laughs> นี่มีการวางแผน ขนาดสองคนนี้ยังต้องวางแผนกันนะ
เปลี่ยนล่วงหน้า
ไม่ได้ไม่ได้
มูอยู่ในป่าแห่งขักเด่น
เออผมฟังมึงไลฟ์ดิ
นู่น
มันก็ลงมาจากหุ่น
ไอ้เก่ง อยู่ซอกน้ำไหลซอกปูนสะพานปูนน่ะ ต้นต้นหัวขั้วมันน่ะที่มันไอ้เนี่ย เต็มแล้วครับขวดสองลิตร ห้านาทีนะเต็มขวดสองลิตรแล้ว
ลงมาหันไปเกี่ยวหมองไหลทำเนี่ย
แต่ก็เอาไปแค่พออยู่พอกิน
ดีน้ำไหล
ไปลุ้นใกล้ๆดีกว่า ปลา ปลานอนอยู่นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวใหญ่แค่ไหนครับ นี่ฮวกนะครับฮวก ฮวกกำลังออกขานะครับ ดูครับ ตัวเป้งๆเลยนะครับตัวใหญ่ครับฮวกเกาหลีครับ ดูกันยาวๆครับ นี่เปลี่ยนเปลี่ยนแผน นี่เต็มแล้วครับขวด ขวดสองลิตรเต็มแล้วครับ จอบเอาจอบเอาเลยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ จับเอาจับเอาเลยนะ
ก่อนหากันเลยกัน
มาก็จับเอาจับเอาเลยครับ
ตัดปลาซิวนี่
นี่นะครับ เอาโจ
ไปได้สิใช่
ตักเอาตักเอาเลยโจ ทั้งสวิงทั้งมือแล้ว ขาดแล้ว ดู อยู่หากินกันไปครับ
จับจับ
บนพี่โจบอกว่าข้างบนเยอะกว่านี้ ขนาดนี้แค่นี้แล้ว สักตัวกันนะอีกสักตัวกันนะนี่ อีกสักตัวกันนะ นี่ครับ เข้าไปแล้ว เข้าไปเลย นี่นี่ เด่นน้ำขี้แล้ว ไอ้สุดปนะ เฮ้ยหาย
มีหลุมมีบักหลายเลย
เก่ง นี่นี่นี่ เฮ้ย ยังไร นี่นี่เยอะ จัว เมียนเมียน นู่นนู่นนู่นมันออกมาจากท่อ เมียน เมียน เมียนเมียนเมียน หนึ่งกิ๊กอยู่นะ ก้อนอย่างเดียวเลยไอ้
หาคน ปากจังได้
ไปตั้งเขาไปเลย
ก็เอาบ่อย
นู่น นู่น โอ้ จะไปไหนเนี่ยป้าป้าเนี่ย
พอแล้วเบิดเลย
โจ ดูผมจะจับให้ดู เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
โจว่าคุณโจเอาโจเอาให้ยังไงโจ
เออ ดูนี่เขาแย่แย่อยู่นี่ หวก บ้านเราอีกสักร้อยปีก็ไม่เท่านี้หวกนะ
หมดแล้ว
ท่านเก่งท่านเก่ง
ที่ต้องการออกหิน
โอ้
ไปหน่อยโจ
งัดลงมาแตก
โจมาดู
เอาเอาตรงนั้นเดี๋ยวผมซ้ำให้ ซ้ำดาบสองให้ ครับบอ ไอ้ล็อตแรกของใส่มันในนี่หมดแล้วว่ะตะเก่งอะ ที่ที่ผมบอกอะ อันนี้ผมใส่ล็อตสอง ชุดสอง ยังไงครับ ยัง
เอาละ
ไม่เอาละไม่ไม่เอาละก็ไม่เอาละแล้ว
เอา